อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าถ้าคนที่ติดตามเพจ Bigglive หรือว่าการใช้มือถือของผมเนี่ย เจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra คือพระเอก แล้วก็เป็นเหมือนกับเลขานุการของผมเลยนะครับ เพราะว่ามันทำแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพและอื่นๆอีกมากมายนะครับ แน่นอนว่ามือถือเครื่องหลักก็ต้องมีเคสอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ได้มีรีวิวเคสให้กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ทั้งหมดหลากหลายเคสนะครับ ตั้งแต่เคสมีปากกา S Pen ในแบบ Original นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเคสของ Spigen นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีอีก สอง เคสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวเคสตัวนี้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของ Ringke นะครับ ราคา สองร้อย กว่าบาท สั่งได้บน Lazada ข้อดีของมันก็คือนี่ครับ มันมีปากกาที่เก็บไว้ด้านหลังนะครับ มันก็สามารถที่จะเอาปากกานั้นสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บได้เลย แต่ว่าจุดอ่อนของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความหนาแล้วก็ไม่สมดุล เวลาที่เราจะต้องไปชาร์จในรถเนี่ยครับ มันไม่สามารถที่จะชาร์จได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมบอกว่าเฮ้ยอยากจะโชว์เครื่องอะแต่เนื่องจากมันดำทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหาตัวเลือกใหม่ และผมก็พบมันเรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่ อืม เป็นของแบรนด์จากเกาหลีนะครับ ที่ชื่อว่า araree นะครับ เป็นเคสแบบสวมปากกาแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่าเคสตัวนี้ที่มีราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ crazy case นะครับ dot com จะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูหน้าตากล่องเคสกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง กล่องเคสนะครับ ก็จะมีการบอกว่าป้องกันเรื่องของการตกนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติตรงนี้ก็คือเป็น good grip หมายความว่าเราจับเนี่ยมันจะถนัดมือมากๆเลย ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเคสน้องเหนียวนะครับ ซึ่งอีน้องเหนียวที่ว่านั่นก็คือน้องเหนียวเคสซัมซุงที่เป็นต้นฉบับ แล้วก็จะไม่กว้างเกินไปเหมือนกับของ Spigen ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยใช้จริงแล้วก็ก็หยุดใช้ไปเพราะว่าผมไปซื้อ Nillkin เพื่อมาใช้งานแทนนะครับ ข้อดีมันคือมันยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการใส่ฟิล์มก็ไม่มีปัญหาปกป้องได้ดี แล้วก็รองรับ S Pen นี่คือจุดที่ผมสนใจนะครับ โปรโมทร้านเขาหน่อยนะครับ Case Crazy นะครับ เป็นผู้นำเข้านะครับ ยี่ห้อก็ชื่อว่า araree นะครับ ตอนที่ผมเปิดคลิปไปอาจจะพูดผิดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยครับ เป็นเคสยี่ห้อ araree นะครับ อ่ะ เคสนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่จริงอ่ะถ้าใครรู้จัก araree อยู่แล้วนะครับ มันก็จะให้แค่สองชิ้นนี้ครับ กล่องกับเคสนะฮะ นี่ เคสมันก็เป็นเคสใสอย่างนี้นะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ ใส่ใส่ซื่อบริสุทธิ์เลยนะครับ เนี่ย ข้อดีของมันก็คือเนี่ยความสัมพันธ์ในการจับมือนะครับ มันไม่ มันไม่มีปัญหา เช่นเดียวกับเคสของ Samsung แท้นะครับ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ หรือถ้าวางซ้อนเนี่ยก็แทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยมันแทบจะไม่ได้หนาจากเคสต้นฉบับของ Samsung เขาเลยนะครับ ก็ถูกต้องแล้วครับ มัน made in Korea มัน made in Korea นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผลิตในเกาหลีนะครับ เพื่อ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เลย นี่มันก็เลยทำให้เคสในลักษณะนี้มันก็เลยมี feeling grip ที่เรียกได้ว่าเท่ากันนั่นเองครับ แต่มันมีจุดดีกว่านั่นก็คือนี่ครับ มันจะมีตรง protect ของกล้องตรงนี้นะครับ ที่มัน protect ได้ดีกว่า แล้วก็โอ้ปุ่มนี้หนานุ่มเลย ปุ่มนี้แบบหนามากอะ่ะ เนี่ยหนาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใส่ก็เดี๋ยวค่อยสาธิต แต่ว่าผมจะใส่ปากกาเข้าไปก่อนนะครับ คือจะใส่ปากกาเข้าไปเราต้องดูนะครับ วิธีการก็คือเราเอาปากกาทาบเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นด้านนี้มันจะไม่ล็อกนะครับ คุณก็ต้องหันมาแบบของแท้ original นะครับ นี่ แบบนี้ปากกาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยใส่ปากกายังรู้สึก feeling ดีอยู่เลย ทีนี้เราเครื่องมาใส่นะครับ ซึ่งเครื่องของผมเนี่ย ถามว่าทำไมผมอยากได้เคสใส ก็ดูสีเครื่องสิครับ ไม่งั้นผมจะซื้อมิสตัว Phantom Navy มาทำไมล่ะครับ นี่อ่ะใส่ไปแบบดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อดีของเคสตัวนี้ครับก็คือ มีความหนาประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยหนาประมาณนี้นะครับ ก็จะปกป้องได้ดีนะครับรอยรอย bumper มาหน่อย ฝั่งนี้จะปกป้องได้ดีมาก เพราะว่าตัวปากกาเองนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยค่อนข้างที่จะหนา เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ห้อยอะไรพวกนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณห้อยไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องห้อยนะครับ หนัก แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเว้นรอยไว้ระดับหนึ่งนะครับ พอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบมีการ protect ตัวถาดใส่ซิมไว้นะครับ ไม่ปิดบังรูอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็มีโลโก้เนี่ยครับ araree นะครับ เนี่ยปุ่มอะผมมองว่าเอ้ย feeling ปุ่มเนี่ยใช้ได้นะ ก็คือเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ใส่เคสอะแต่มันมันช่วยกดได้ดีมากๆเลย เนี่ยผมรู้สึกว่าเออเนี่ย feeling เนี่ยแหละคือที่ผมตามหาอยู่ และที่สำคัญนะครับเนี่ยให้ดูว่าปัญหาของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นั้นก็คือกล้องที่จะนูนเยอะพอสมควรนะครับ มันก็มีการทำขอบไว้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยทำขอบไว้ป้องกันอย่างดี ราคาเคสนะครับ หลายคนก็สงสัยว่า เอ้ย มันเท่าไหร่อ่ะ คำตอบนะครับ คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก นะครับ เนี่ย มันก็คือเวลาเราใช้งานก็ง่ายมากเนี่ย ดึงปากกามันก็ใช้ได้แล้ว แต่เก็บปากกาเนี่ยก็คือเก็บเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หันมานิดนึงนะครับ เนี่ย จะหันไปด้านที่ไม่มีปุ่มก็ได้ ให้มันโชว์โลโก้ซัมซุงนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตอนนี้นะครับ ซึ่ง crazy case dot com นะครับ ก็เริ่มวางขายแล้ว แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเขาก็มีอยู่ตามห้างดังทั่วไป แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ araree นะครับ แล้วก็ crazy case dot com ก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเคสอีกของจากทาง Crazy Case มารีวิวต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นเคสอะไรนั้น ติดตามชมในเร็วๆนี้นะครับ พร้อมกับ การหาอุปกรณ์เสริมให้กับมือถือเครื่องใหม่ของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้น ไว้ว่ากันในโอกาสหน้านะครับ ก็จะเป็นเมื่อไหร่ รอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ